สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับ และเรานะครับก็กลับมาพบกับ Dragonball New Age กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่ตอนที่แล้วนะครับเป็นการจบภาคริก้อไปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ในตอนนี้เลยเนี่ยเรามาขึ้นภาคใหม่กันแล้ว และแน่นอนแหละครับว่าเรานะครับจะได้พบตัวร้ายตัวใหม่กันในตอนนี้จะเป็นใคร และคุณหน้าเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ คุณนะครับสามารถดูได้เลยในตอนนี้โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปขึ้นภาคใหม่กันเลยสำหรับ Dragonball New Age ฝากกดติดตาม YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ส่วนทาง Facebook ฝากกดติดตามและกด See First เพื่อไม่พลาดความสนุกเหล่านี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ท่านมหาเทพนะครับยืนกรานไม่ให้พวกโกคูเนี่ยใช้ดราก้อนบอลอีกแล้วนะครับเพราะว่าการที่ใช้ดราก้อนบอลเลยเนี่ยจะทำให้นะครับเกิดเรื่องเลวร้ายแน่นอนในอนาคต แต่ดูเหมือนว่าไคโอชินจะมาช่วยพูดนะครับในการช่วยเหลือทั้งทั้งโกเทนและอุบุท่านมหาเทพครับเห็นใจพวกเขาหน่อยเถอะในอดีตที่ผ่านมาเลยเนี่ยเขาเนี่ยทำคุณงามความดีมาเยอะมากเลย เรานะครับควรจะช่วยเหลือเขาเป็นการตอบแทน ผมคิดว่าการช่วยเหลือเพียงแค่ครั้งเดียวเลยเนี่ยคงไม่เกิดผลกระทบอะไรหรอกครับ ดูเหมือนว่าปู่มหาเทพนะครับจะครุ่นคิดและเห็นด้วยนะครับกับความคิดเห็นของไคโอชิน โอเคละช่วยก็ได้โหล test โหล test ได้ยินข้าหรือเปล่าเจ้าโกคูเอ๋ยเจ้าจงฟังข้าให้ดีเลยนะข้าเนี่ยจะให้พวกเจ้าเนี่ยขอพรดราก้อนบอลได้เพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้น พวกเจ้าเนี่ยจงขอดราก้อนบอลลูกดั้งเดิมเลยนะ ห้ามใช้ดราก้อนบอลสีดำเป็นอันขาด เพราะว่าทั้งสองดราก้อนบอลนี้เลยเนี่ยมีผลกระทบเชื่อมโยงกัน พวกเจ้าจงฟังข้าให้ดี พวกเราจะต้องทำให้มันเกิดผลกระทบน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้กับดราก้อนบอลสีดำและนี่คือโอกาสเดียวเท่านั้นที่ข้าเนี่ยจะให้พวกเจ้าเนี่ยชุบชีวิตคนที่ตายขึ้นมา แต่ว่าถ้าพวกเจ้าจะใช้แล้วก็ต้องรอหลังจากหนึ่งเดือนนี้ก่อนนะ ห้ามใช้ภายในเดือนนี้เด็ดขาด อะไรกันท่านมหาเทพทำไมเคี่ยวจังเลยล่ะ แล้วโกเทนกับอุบุจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยให้รอนานขนาดนั้น แต่ดูเหมือนว่ามีเสียงที่เราคุ้นเคยนะครับดังขึ้นมา นี่เจ้าโกคูไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเด็กๆพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวข้าดูแลเอง ใช่เลยครับไม่ใช่เสียงของใครที่ไหน แต่เป็นเสียงของท่านไคโอนั่นเอง พอดีท่านเอ็นมาเนี่ยใจดีในการให้ร่างหยาบเนี่ยทั้งโกเทนกับอุบุมา เจ้าไม่ต้องกังวลหรอกสองคนนี้เนี่ยข้าจะรับฝึกต่อเองในระยะเวลาเดือนนี้เอง เจ้าสองคนนี้เนี่ยจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน โอเคครับท่านไคโอ อย่างนี้เนี่ยผมคงไม่ต้องห่วงอะไรแล้วแหละ ท่านเนี่ยได้โปรดนะฮะในการจัดการฝึกหนักๆให้เจ้าสองคนนั้นเลยข้อหาเนี่ยที่สองคนนั้นเนี่ยอู้ในการซ้อมตลอดเลย ท่านเอาหนักๆเลยนะครับตัดไปที่วังของพระเจ้านะครับดูเหมือนว่านะครับมิสเตอร์โปโป้นะครับจะทำการสอบถามพิโกโลคุณพิโกโลครับคุณพิโกโลเนี่ยจำเรื่องราวต่างๆได้ไหมครับ เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆของข้าโดยครึ่งหนึ่งของข้าในตอนนั้นเลยเนี่ยเป็นด้านมืดข้าต้องพูดตรงๆเลยว่ามันนานมาแล้ว และข้าเนี่ยเกือบจะลืมมันไปด้วยซ้ำซึ่งพิโกโลนะครับพยายามจะอธิบายแหละครับว่าด้านมืดของเขาเลยเนี่ยเคยพยายามนะครับในการจะสร้างดราก้อนบอลมา ซึ่งไอ้ดราก้อนบอลด้านมืดนี้เลยเนี่ยตอนแรกนะครับก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งนะครับได้เกิดดราก้อนบอลด้านมืดเกิดขึ้น ซึ่งมารชั่วร้ายนะครับที่อยู่ครึ่งหนึ่งของพิโกโลเลยเนี่ยได้ใช้ด้านมืดนี้นะครับในการใช้ดราก้อนบอลเนี่ยอยู่จำนวนทั้งหมดเนี่ยแปดสิบวันด้วยกัน หลังจากที่ดราก้อนบอลด้านมืดนะครับมีพลังชั่วร้ายเลยเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากใน แปดสิบ วันนะครับแต่อยู่มาวันหนึ่งเลยเนี่ยดราก้อนบอลนะครับก็กลับกลายนะครับกลายเป็นหินไปได้พิโกโร่ด้านชั่วร้ายนะครับจึงใช้ทุกวิถีทางนะครับในการที่จะฟื้นคืนชีพนะครับให้ดราก้อนบอลเป็นหินเนี่ยกลับมากลายเป็นดราก้อนบอลด้านมืดที่แสนทรงพลังอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งเวลาผ่านไปยาวนานนะครับจนในที่สุดเลยเนี่ยพิโกโร่ด้านชั่วร้ายนะครับจึงตัดสินใจในการผนึกดราก้อนบอลนะครับและก็ไม่ให้ใครเนี่ยพบเห็นดราก้อนบอลอีกเลยจนเวลาเนี่ยผ่านไปอย่างยาวนานนะครับจนพิโกโร่เนี่ยบอกเลยแหละครับว่าเขาก็ลืมไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้เลยเนี่ยพอเขาคิดว่าก็คงจะไม่มีวันนะครับที่ดราก้อนบอลในนี้เนี่ยจะถูกกลับมาใช้งานอีกหนึ่งครั้งนะครับจนเกิดเหตุการณ์ในที่ทรังกับปังนะครับไปขอพรจากดราก้อนบอลโดยเหตุการณ์ผ่านไปสองอาทิตย์นะครับจากที่ริก้อนะครับได้ทำการมาบุกโลกหน้าดาวของท่านไคโอนะครับดูเหมือนว่าท่านไคโอนะครับกำลังฝึกฝนนะครับโกเทนกับอูบุเนี่ยอย่างขยันขันแข็งโอเคล่ะอูบุเจ้าเนี่ยไปพักได้แล้วส่วนโกเทนข้าเนี่ยมีคนพิเศษในการที่จะเป็นคู่ซ้อมกับเจ้าซึ่งแน่นอนแหละว่าเจ้าเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนอะไรกันครับท่านอาจารย์คนพิเศษที่จะมาเป็น partner กับผมเนี่ยเขาเป็นใครกันแฮ่แฮ่ฉันไงล่ะเพื่อนพ่อนายไงดูเหมือนว่านะครับโกเทนนะครับจะได้คู่ฝึกซ้อมที่ดีนะครับโดยคูริลินเลยเนี่ยมาเป็นคนฝึกซ้อมให้กับโกเทนนี่โกเทนนายเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลยจะได้ต่อสู้กับฉันเนี่ยได้มันมือกันหน่อยทางด้านอูบุนะครับที่ดูเหตุการณ์เลยเนี่ยจึงสงสัยนะครับจึงทำการสอบถามท่านไคโอเอ่อท่านไคโอครับทำไมผมรู้สึกได้ว่าคุณคูริลินเลยเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณคูริลินเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนี้เลยนะครับอ๋ออูบุไม่มีอะไรหรอกตอนนี้เนี่ยเจ้าคูริลินเนี่ยสามารถปลดล็อกพลังตัวเองมาได้เนี่ยเกิน limit ของมันที่เคยทำได้แล้วหรือจะให้ข้าพูดง่ายๆเลยเนี่ยตอนนี้เจ้าคูริลินฝึกในระดับเนี่ยที่เหนือกว่าเจ้าโกคูเนี่ยตอนที่มาฝึกกับข้าแล้วแน่นอนเลยสิเพราะเจ้าคูริลินเลยเนี่ยเป็นนักเรียนที่เยี่ยมมากๆเท่าที่ข้าเนี่ยเคยพบเจอมาก่อนเลยเยี่ยมเลยนะโกเทนพลังของนายเลยเนี่ยสงสัยเนี่ยฉันจะเหนื่อยแล้วล่ะคงต้องใช้เนี่ยหมัดไคโอเทนเนี่ยสิบเท่าเลยแหละในการจัดการนายเอาล่ะโกเทนหมดเวลาพักแล้วนายพร้อมหรือยังกับยกที่สองอะไรกันครับคุณคูริลินคุณจะใช้หมัดไคโอเคนสิบเท่าเลยเหรอครับมันไม่เหนื่อยเกินไปสำหรับคุณเหรอครับแล้วคุณเนี่ยจะหายใจทันหรอเออก็นั่นมันเป็นพลังที่แท้จริงของฉันนี่นาและฉันเนี่ยยังไม่ได้มีขีดจำกัดแค่นี้ซะหน่อยเอาไงดีล่ะพลังของฉันเลยเนี่ยก็คงจะเท่าซุปเปอร์ไซย่าของนายละมั้งอะไรนะครับคุณคูริลินคุณพูดอะไรนะโอ้โหน่าเหลือเชื่อเลยนะหมัดไคโอเคนเลยเนี่ยจะมีระดับพลังเนี่ยที่ร้ายกาจขนาดนี้ถูกต้องแล้วแหละอูบุหมัดไคโอเคนเลยเนี่ยมันสามารถเพิ่มพลังจากคนที่ห่วยแตกเลยเนี่ยสามารถกลายเป็นคนเนี่ยที่แข็งแกร่งและมีพลังที่ร้ายกาจได้แต่ฉันเลยเนี่ยจะไม่ได้ใช้หมัดไคโอเคนนะในการต่อสู้พวกนายจำเอาไว้อย่างหนึ่งนะฉันกับโกคูเลยเนี่ยเป็นลูกศิษย์ผู้เฒ่าเต่าเหมือนกันพวกเราเนี่ยมี basic พื้นฐานเนี่ยมาจากผู้เฒ่าเต่าหมดเลยโดยโกคูเลยเนี่ยได้สร้างพื้นฐานการต่อสู้มาเลยเนี่ยจากการที่นำท่าพื้นฐานของทั้งผู้เฒ่าเต่าและก็ท่านไคโอเนี่ยมาใช้ ซึ่งฉันเนี่ยก็ทำการ adapt มาแล้วก็เป็นท่าของฉันเลยที่ฉันเนี่ยทำขึ้นมาเป็นของฉันเองเอาไงดีล่ะท่านี้จะให้เรียกว่ายังไงดีเอาเป็นว่าชื่อเซนชินเคนละกันหรือจะให้แปลเป็นภาษาไทยเลยเนี่ยก็คือหมัดแห่งวิญญาณไงล่ะเอ๊ะเอาชื่อนี้จริงเหรอครับเซนชินเคนหมัดแห่งวิญญาณไม่เชื่อใช่ไหมว่าพลังเนี่ยมันจะรุนแรงงั้นดูนี่ละกันทันใดนั้นเองคุริลินนะครับใช้เซนชินเคนหรือหมัดแห่งวิญญาณนะครับในการโชว์โกเทนและอูบุ อะไรกันพลังนี้เลยเนี่ยเทียบเท่ากับซุปเปอร์ไซย่าเลยนะเป็นไงบ้างล่ะหมัดเซนชินเคนฉันเนี่ยไม่ชอบไคโอเคนสักเท่าไหร่เลยนะก็เลยคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเฟี้ยวฟ้าวกินกล่องแก้วมากกว่าแล้วก็ไคโอเคนเลยเนี่ยเมื่อใช้แล้วแล้วก็ร่างกายของฉันเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงไปหมดเลยฉันรู้สึกไม่ชอบสีแดงสักเท่าไหร่นะฉันชอบสีฟ้ามากกว่าก็เลยว่าเซนชินเคนเลยเนี่ยมีพลังเนี่ยแล้วก็ความสวยงามเลยเนี่ยเหมาะสมกับฉันมากที่สุดก็อย่างที่เจ้าคูริลินบอกนั่นแหละแถมไอเซนชินเคนเลยเนี่ยยังเหมาะสมกับคนตายอย่างเจ้าคูริลินด้วยข้าเลยสนับสนุนให้เจ้านี่เนี่ยมีพลังและท่าเป็นของตนเองถูกต้องเลยครับท่านไคโอพลังของผมเลยเนี่ยจึงได้มาถึงในระดับนี้ไงครับเจ้าคูริลินเลยเนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่ยอดเยี่ยมของข้ามากๆเลยเจ้านี่เนี่ยเป็นแค่คนธรรมดาแต่สามารถมีพลังเนี่ยเทียบเท่ากับซูเปอร์ไซย่าได้แล้วข้าเนี่ยภาคภูมิใจในลูกศิษย์คนนี้ซะเหลือเกินเอาล่ะพวกเจ้าทั้งสองคนเลยเนี่ยมีเวลาไม่มากนะในการจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่พวกเจ้าจงฝึกฝนอย่างหนักและพัฒนาตนเองเนี่ยให้เท่ากับเจ้าคูริลินลูกศิษย์สุดรักของข้าด้วยแล้วก่อนที่เจ้าโกคูเนี่ยจะชุบชีวิตเจ้าภายในเดือนนี้พวกเจ้าจงมีแนวคิดที่ยอดเยี่ยมและการฝึกฝนพลังที่ดีพวกเจ้าเนี่ยจงไปให้เกิน limit ของพวกเจ้าพวกเจ้าเนี่ยจงไปในจุดสูงสุดของเจ้าจงดีกว่าเดิมดีให้มากที่สุดเท่าที่จะดีได้ฮ่า เออว่าแต่ว่าถ้าพวกเจ้าทำไม่ได้เนี่ยพวกเจ้าจะอยู่ที่นี่กับข้าต่อหรือเปล่าล่ะก็เล่นเอานะครับทั้งอูบุนะครับกับโกเทนนะครับหงายตึงไปเลยแหละครับสำหรับการปลุกอารมณ์นะครับหรือว่าปลุกเร้านะครับของท่านไคโอด้วยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ดาวซาจูซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งนะครับรู้แค่ว่านะครับอยู่ทางทิศใต้ของกาแล็กซี่ซึ่งดาวดวงนี้นะครับเป็นดาวที่เงียบสงบนะครับแล้วก็ผู้คนนะครับอยู่กันอย่างสันติซึ่งผู้คนที่นี่นะครับไม่เคยเกิดสงครามมาก่อนเลยและผู้คนที่นี่นะครับอยู่กันอย่างสันตินะครับมาหลายทศวรรษแล้วซึ่งดาวดวงนี้นะครับนับได้ว่านะครับเป็นดาวพักผ่อนหย่อนใจนะครับของผู้คนเนี่ยที่ผ่านไปผ่านมาด้วยดาวดวงนี้นะครับไม่เคยเกิดเหตุการณ์เนี่ยย่ำแย่มาก่อนเลยจนมีบางอย่างเนี่ยมุ่งหน้ามาสู่ดาวดวงนี้โดยมีหลุมดำชั่วร้ายถูกเปิดผนึกเกิดขึ้นซึ่งความชั่วร้ายนี้นะครับได้ก่อกำเนิดนะครับจอมมารชั่วร้ายได้ปรากฏตัวขึ้นเจ้านี่เป็นปีศาจมันมาเพื่อการแก้แค้นและโหยหาในการทำให้ทุกสรรพสิ่งเลยเนี่ยเกิดความชิบหายเอาแล้วล่ะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงเมื่อปีศาจร้ายตัวใหม่นะครับได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับเป็นการขึ้นภาคใหม่นะครับของ Dragonball New Age โดยปีศาจร้ายตัวนี้จะมีความเกี่ยวข้องนะครับกับพิโกโลหรือเปล่าที่เขาเคยพูดกันก่อนหน้านี้นะครับแน่นอนแหละว่าในตอนนี้เนี่ยคุณไม่รู้แน่นอนนะครับคุณจะรู้ในตอนหน้านะครับและสำหรับใคร ที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับคุณก็จะพลาดความสนุกความมันแบบนี้อย่างแน่นอนแล้วก็อยากจะดูอะไรเกี่ยวกับดราก้อนบอลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถคอมเมนต์มาได้หมดเลยนะครับใต้คอมเมนต์นี้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆขอขอบคุณครับ